โรคหลงตัวเองทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่า NPD Narcissistic Personality Disorder นะคะ รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ควรจะต้องได้รับอภิสิทธิ์หรือว่าสิทธิพิเศษดีกว่าคนอื่น มักจะเอาเปรียบหรือว่าใช้ประโยชน์จากคนอื่นเพื่อให้เขาได้ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าด้วยอย่างนี้นะคะ ลักษณะของโรคหลงตัวเองนะคะ เวลาที่เขาไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยต้องการได้รับอภิสิทธิ์ เช่นไปไหนถ้าให้เขาต้องไปนั่งรอนานๆ ต้องลำบากแบบนี้ มันก็จะเริ่มไปกระทบกระเทือนจิตใจเขา แล้วเขาอาจจะรู้สึกโกรธได้ รู้สึกว่าเรียกร้องให้เขาต้องได้รับการปฏิบัติที่ดีขึ้นได้ ต้องการได้รับการชื่นชมเนาะ ได้รับการยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยทำได้ดี หรือหลายๆครั้งเนี่ยจะทำให้คนอื่นน่ะรู้สึก ผิดได้ แทนที่ตัวเองจะผิดเนี่ยกลายเป็นเปลี่ยนพลิกให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดปกติไปซะอีก ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกละอายใจ เขาจะไม่ค่อยนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นเท่าไหร่ค่ะ สาเหตุที่ทำให้คนป่วยเป็นโรคหลงตัวเองเนี่ยนะคะ อาจจะมาจากการเลี้ยงดูนะคะ หรือว่าสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราเนี่ยให้ความสำคัญกับคุณค่าตัวเองคือ self esteem ให้คุณค่ากับมันมากๆ แต่เรายึดกับมันมากๆด้วย เราก็จะแขวนอันนี้ไว้กับความสำคัญตัวเอง การประสบความสำเร็จ หรือการได้รับคำชื่นชมจากคนอื่น ก็จะทำให้คนโตขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นบุคลิกภาพที่ผิดปกติได้ โลกของโซเชียลเนี่ยจริงมีความที่ทำให้เรามีลักษณะของ narcissism เพิ่มขึ้นได้เนาะ หลายๆครั้งพอเราไม่ได้พบปะกันโดยตรงหรือเรารู้จักกันห่างๆ บางช่วงหรือบางครั้งหรือบางสถานการณ์เนี่ยคุณค่าของเราไปแขวนอยู่กับเรื่องความสำคัญ เรื่องความสำเร็จ เรื่องการยอมรับจากคนอื่นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ลืมที่จะเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง อันนี้ก็ให้เราเช็คตัวเองด้วยนะคะ จริงๆจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคเนี่ยเขาจะต้องมีความผิดปกติที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต ส่งผลกระทบกับการทำงาน การมีความสัมพันธ์เนาะที่จะมั่นคงยาวนานแบบนี้นะคะ เราก็จะบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยมีความผิดปกติเป็นโรคแล้ว คำว่าเป็นโรคเนี่ยเป็นอาการที่รุนแรง แล้วจำเป็นที่จะต้องวินิจฉัยให้รอบด้าน จริงๆอยากให้ใช้คำว่า narcissism มากกว่า เป็นสไตล์ เป็นบุคลิกที่มักจะมีแนวโน้มแบบนี้นะคะ มันไม่ได้ว่าผิดปกติเป็นขาวกับดำ0กับ100เนี่ย บางคนก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้ในบริบทบางบริบทได้ เช่นว่าบางคนที่เขาเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ อาจจะได้รับการปฏิบัติจากสังคมหรือรอบข้างแบบมีอภิสิทธิ์ พอทำเป็นนานๆอาจจะคุ้นชิน ก็เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีลักษณะของ narcissism ได้ ความเป็น narcissism ถ้ามากเนี่ยก็มักจะเป็นในกับหลายๆบริบท ไม่ว่าจะเป็นการทำงานชีวิตส่วนตัวหลายๆคนเนี่ยจะ รู้สึกว่าข้อดีของเขาคือมีเสน่ห์นะคะแล้วก็มีออร่าบางอย่างแล้วมีความมั่นใจคนกลุ่มนี้มักจะมีความประสบความสำเร็จในหลายๆครั้งได้เพราะว่าคนก็มักจะให้ความสำคัญแต่ว่ามันก็จะมีลักษณะด้านลบของเขาเนาะที่บางทีเขาใช้ประโยชน์จากคนอื่นหรือเขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นจะทำให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยรู้สึกว่าขัดความเข้าใจหรือบางทีเหยียบขึ้นไปได้ใช้ประโยชน์อย่างเดียวแบบนี้นะคะโดยที่ไม่เห็นใจกัน ถ้าเราเป็นคนในครอบครัวของคนที่เป็น narcissistic ที่มากเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ตัวคนเดียวคู่ชีวิตอาจจะไม่เข้าใจเราเราไม่ได้สำคัญหลายๆครั้งเนี่ยพออยู่ไปนานๆเขาจะทำให้คนที่อยู่ด้วยเนี่ยรู้สึกว่าไม่ดีพอสงสัยตัวเองไม่สามารถที่จะมั่นใจตัวเองได้แบบนี้ค่ะ คนเราทุกคนเนี่ยค่ะต้องการความรู้สึกที่เราจะต้องภูมิใจตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญคู่ควรกับสิ่งดีๆอันนี้เป็นอันที่เรียกว่ามัน healthy เนาะค่ะมันสุขภาพดีแบบ self esteem เนี่ยเราสามารถยอมรับได้ว่าตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดตอนนี้เราอาจจะไม่ได้สำคัญที่สุดเราก็ทำผิดได้หรือเราก็อาจจะไม่ได้ต้องได้อภิสิทธิ์อยู่ตลอดเวลาการที่เราจะอยู่ร่วมกับคนที่เป็น narcissism เนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยอยู่ด้วยความหวังว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนไปในอนาคตถ้าเราเป็นคนรอบข้างคนที่เป็นเรื่องของ narcissism เนี่ยการที่เราไปมองว่าสิ่งนี้เป็นโรคมันเหมือนกับเรา ให้ช่องว่าเขาไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาเป็นโรคเรากลับไปทำให้อภิสิทธิ์เขามากขึ้นแบบนี้มันจะทำให้พฤติกรรมตรงนี้ยังอยู่เราสามารถที่จะรับรู้เข้าใจแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามหรือว่าเสียสละตัวเองได้ขณะนั้นเนาะก็เป็นการที่เราจะต้องกลับมาดูแลความกลัวของเราด้วยว่าเราจะสามารถอยู่ยังไงบางคนที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกผิดรู้สึกต้องรับผิดชอบเนี่ยให้เรากลับมาตั้งหลักดีๆนะคะแล้วเราสามารถยกประเด็นนี้ขึ้นมาคุยกันโดยที่ไม่ต้องเผชิญหน้าหรือโต้เถียงกันได้ถ้ามีคนที่ทำให้เรารู้สึกผิดเนี่ยเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าเอ้ยมันดูเหมือนกับตอนนี้เขากำลังทำให้เรารู้สึกผิดนะแต่เรารู้แหละว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราอยากทำยังไงเราอยากให้มันแก้ปัญหายังไงเนี่ยเราสามารถพูดคุยกับเขาได้อันนี้ก็เป็นการที่เราจะปรับตัวอยู่กับคนกลุ่มนี้เพื่อให้เขาก็ปรับตัวเข้าหาเราได้ด้วยค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน